แล้วพอได้มาเล่นคู่กันตอนนี้ก็รู้สึก ดีเลยฮะ
อันนี้คือตื่นเต้น
ว่าเราเข้ากันไม่ง่ายอ่ะ
อันนี้คือตื่นเต้นอยู่ ครับชื่อเรื่องว่า Bad Roommate นะครับผม
ครับล้วงลับจับเมดครับผม
ใช่ ก็จะเป็นแนวตามสืบเมทของตัวเองนะครับผม
ใช่เป็นเหมือนแบบชีวิตวัยรุ่นที่แบบ roommate อยู่ด้วยกันเพื่อนสองคนอยู่ด้วยกันแล้วก็มีความสงสัยเกิดขึ้นว่าอีกคนนึงอ่ะมันมีพิรุธอะไร ทำไมทำตัวแปลก
character ก็จะเอาจริงๆคาดไม่ถึงว่าว่าว่าจะมาได้ว่าจะได้เล่น character นี้คือจริง ๆ แล้วเนี่ยผมคิดว่าผมเนี่ยจะเป็นคนที่มีอะไรแปลกๆแต่ผมเนี่ยกลับเป็นคนที่สืบซะเองก็เลยจะพลิกแพลงนิดนึงนะครับไม่คาดไม่ถึงแน่นอน
ๆใช่ ใช่ถ้าเกิดมองจากรูปร่างก็คือผมต้องเป็นคนสืบเขาแน่ๆอะ แต่นี้คือแบบพลิกกลับกันก็ต้องลองมาดูเขาว่ามันจะเป็นยังไง
ก็จริง ๆ แล้วคือในชีวิตจริงก็สนิทกันอยู่แล้วครับผมก็การทำงานก็ มันเลยง่ายขึ้น
ก็ตื่นเต้นนะฮะเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้จะได้เล่นคู่กับพี่จูสักเท่าไหร่ก็มีในซีรีส์ที่ผ่านมาก็สั้นๆแต่แบบทุกคนก็ดูแบบชอบกันก็ดีใจด้วยฮะแล้วพอได้มาเล่นคู่กันตอนนี้ก็รู้สึก ดีเลยฮะ
อันนี้คือตื่นเต้น
ว่าเราเข้ากันไม่ง่ายอ่ะ
อันนี้คือตื่นเต้นอยู่
ตื่นเต้นฮะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารอติดตามตัวอย่างใกล้ๆ คืออีกอีกไม่กี่วันสักประมาณสองสามวันเนาะ
ใช่
เดี๋ยวตัวอย่างก็จะออกมาให้ได้เห็นแล้วครับผม
อืม
คือมันเป็นซีรีส์แนวตั้งเรื่องแรกนะครับผมของของเราสองคนแล้วก็
อืม
เหมือนของของค่ายเราด้วยนะครับคือเราก็จะตื่นเต้นแล้วก็คาดหวังกับกับมันด้วยครับ
ใช่
เหมือนกับ อยากให้มันออกมาดีด้วยนะครับผมอยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับ พวกเราสองคนตั้งใจกันอย่างมาก
ครับผม
ก็ฝากเรื่อง Bad Roommate นะครับล้วงลับจับเมทนะครับ รับชมได้วันที่
ครับผม วันที่หนึ่งมีนาคมนะครับมีทั้งหมดสามสิบตอนนะครับตอนละสามนาทีครับผม มาดูกันยาวๆทั้งเดือนไปเลย
ใช่นะครับผมก็ฝากติดตาม
แล้วก็มาลุ้นไปพร้อมกันนะครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับทุกคนครับ